เสียงเครื่องยนต์ของรถโดยสารประจำทางหยุดลงที่หน้าป้ายหมู่บ้าน เด็กสาวร่างบางก้าวลงจากรถพร้อมกระเป๋าเป้ใบใหญ่บนหลังใบหน้าของเธอยังคงมีรอยยิ้มสดใสแม้จะผ่านการเดินทางไกลมาหลายชั่วโมง ถึงบ้านแล้วคิดถึงจังเลย สาพึมพำกับตัวเองมองไปรอบๆเห็นท้องทุ่งเขียวขจีทอดยาวไปไกลสุดสายตากลิ่นดินกลิ่นหญ้าและอากาศบริสุทธิ์ทำให้หัวใจของเธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมาถึงบ้านหลังเก่าสาก็เห็นรถกระบะคันใหญ่จอดอยู่ที่หน้าบ้านสาเลิกคิ้วแปลกใจ ก่อนจะเดินเข้าไปในตัวบ้านเห็นแม่กำลังนั่งอยู่กับชายร่างสูงใหญ่ในชุดผ้าไทยพื้นเมือง แม่สาเรียกเบาๆแม่หันมาเห็นลูกสาวก็รีบยิ้มกว้าง อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกเดินทางเหนื่อยไหมเนี่ย ไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่แล้วนี่เอิ่ม สามองชายตรงหน้าอย่างงุนงง อ๋อ นี่ลุงกำนันชัยไงจำได้ไหมล่ะ ลุงกำนันคนที่เคยช่วยเหลือเราตอนที่พ่อป่วยน่ะ แม่แนะนำเสียงเบาราวกับว่าเกรงใจ ลุงกำนันชัยหันมามองสา ดวงตาคมเข้มและแววตานิ่งสงบเหมือนคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชน โตขึ้นเยอะเลยนะหนูสา สาส่งยิ้มแห้งๆพลางนึกถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในใจ ลุงกำนันชัย คนที่เธอเคยได้ยินว่ามีสายตาพิฆาตและเป็นคนจริงจังในทุกเรื่องแต่ทำไมแม่ถึงดูเกรงอกเกรงใจเขาขนาดนี้ หลังจากนั่งพูดคุยกันได้สักพักหนึ่งแม่ก็พาสาไปที่ครัวปล่อยให้ลุงกำนันนั่งรออยู่ที่โถงบ้าน แม่ ทำไมแม่ดูเกรงใจลุงกำนันจังเลยอะ สาถามด้วยความรู้สึกสงสัยแม่ถอนหายใจหนักๆก่อนจะเอ่ยเสียงสั่นแม่ติดหนี้ลุงกำนันเขานะลูกตอนพ่อป่วยหนักแม่ไม่มีเงินค่ารักษาก็เลยเอาโฉนดบ้านไปจำนองกับเขาไว้ หัวใจของสากระตุกวูบ อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่บอกสาก่อน แม่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกหนักใจแม่คิดว่าจะหาเงินไปไถ่ แม่คิดว่าจะหาเงินไปไถ่คืนได้แต่สุดท้าย ก็ทำไม่ได้น่ะลุงกำนันก็เลยยื่นข้อเสนอว่าถ้าแม่ยอมแต่งงานกับเขาเขาจะยกหนี้สินทั้งหมดให้น่ะ อะไรนะคะแม่ สารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าเธอน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ทำไมแม่ต้องไปยอมเขาด้วยล่ะคะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆแม่ไม่อยากเสียบ้านไปบ้านนี้เป็นที่อยู่สุดท้ายของเราแม่ยอมทุกอย่างเพื่อลูกนะ แม่ตอบด้วยน้ำตาที่คลอเบ้าเช่นกัน สากัดฟันแน่น หันไปมองลุงกำนันที่นั่งนิ่งๆอยู่ในห้องโถงของบ้านอย่างเงียบสงบ ทั้งโกรธทั้งเสียใจที่แม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หลังจากวันนั้นสาพยายามทำตัวปกติ แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทุกครั้งที่เห็นลุงกำนันมาหาแม่ เธอรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างจุกอยู่ในอก ลุงกำนันมักจะนำของมาฝากเสมอ ทั้งผลไม้จากสวน หรือเนื้อสัตว์ที่ชาวบ้านนำมาขายให้ในราคาที่ถูก เขามีท่าทีอบอุ่นและใจดีต่อแม่ของสาอย่างเห็นได้ชัด แต่สำหรับสาแล้ว ลุงกำนันเป็นเพียงผู้ชายเจ้าเล่ห์ที่ใช้อำนาจบีบบังคับแม่ของเธอ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่สากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้าน ลุงกำนันเดินเข้ามา พร้อมตะกร้าส้มโอในมือ หนูสา วันนี้ลุงเก็บส้มโอมาให้นะ แม่เราอ่ะชอบกินไม่ใช่หรอกเหรอ ลุงกำนันพูดเรียบๆ สาแซงยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะลุง ลุงกำนันยืนมองสักพักก่อนจะถอนหายใจเบาๆ หนูสาไม่ชอบขี้หน้าของลุงเหรอ คำถามนั้นทำให้สาสะอึก หันไปมองลุงกำนันด้วยแววตาตกใจ เปล่าค่ะ ไม่ได้เกลียดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ชอบ ลุงกำนันตอบกลับโดยที่ไม่หลบสายตา สากัดริมฝีปากแน่นก่อนจะพูดเสียงเบา หนูแค่ไม่เข้าใจ ทำไมลุงต้องบีบแม่ด้วยนะคะ ลุงกำนันนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ดวงตาคมเข้มเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน ลุงไม่ได้อยากบีบ แต่ลุงรักแม่ของหนูมาตลอด ลุงอยากดูแล อยากให้แม่ของหนูพ้นจากความลำบากน่ะ คำพูดนั้นทำให้สาเผลอกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกสะท้านไปทั้งหัวใจ ลุงกำนันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด ลุงรู้ว่าหนูไม่พอใจลุง แต่ลุงอยากให้รู้ว่าลุงไม่ได้อยากบีบคั้นแม่ของหนูเลยนะ สานิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่ลุงกำนันเคยคิดไหม ว่ามันทำให้หนูรู้สึกแย่ขนาดไหน ที่ต้องเห็นแม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อบ้านเพื่อหนู ทั้งที่หนูเองก็ทำอะไรไม่ได้เลย ลุงกำนันยิ้มบางๆ หนูสา บางครั้งคนเราก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุด แม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตามนะ คำพูดของลุงกำนันทำให้สาเริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเธอเอง เธออยากจะโกรธ อยากจะเกลียด แต่กลับพบว่าความอบอุ่นในน้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากเหตุการณ์วันนั้น สาพยายามหลบหน้าลุง ทุกครั้งที่เขามาที่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าลุงกำนันจะรู้ทันเธอ เพราะเขามักจะเอ่ยทักทาย และยิ้มให้เธอเสมอ รอยยิ้มนั้นทำให้สาอดรู้สึกขัดใจไม่ได้ เย็นวันหนึ่งขณะที่สากำลังนั่งเก็บเสื้อผ้าเก่าๆในห้องของพ่อ ลุงกำนันก็เดินเข้ามาโดยที่ไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง หนูสา ลุงกำนันเรียกเบาๆ สาสะดุ้งเฮือก หันไปมองด้วยความรู้สึกตกใจ ลุงกำนันเข้ามาในนี้ทำไมล่ะคะ ลุงแค่จะมาช่วยแม่ของเรายกของน่ะ เห็นว่าห้องนี้ของพ่อ ก็เลยจะมาดูหน่อย ลุงขอโทษนะ ที่ทำให้ตกใจ สาเบือนหน้าหนีไม่อยากเผชิญหน้ากับเขา ลุงกำนัน ลุงรักแม่ของหนูจริงๆเหรอคะ ลุงกำนันยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบโดยน้ำเสียงที่เรียบเฉย รักสิ ลุงรักแม่ของหนูมานานแล้ว ตั้งแต่พ่อหนูยังอยู่ ลุงก็ยังรัก แต่ลุงรู้ว่ามันผิด ลุงก็เลยเก็บความรู้สึกนั้นไว้ คำพูดตรงไปตรงมาทำให้สาเผลอมองเขาด้วยความรู้สึกแปลกใจ ลุงกำนันนั่งลงข้างๆสา แววตานิ่งสงบและจริงจัง ลุงรู้ว่าหนูไม่ชอบลุงหรอก แต่ลุงก็ไม่ได้อยากทำให้ใครเจ็บปวดนะ ลุงแค่อยากดูแลแม่ของหนูจริงๆ ลุงอยากให้แม่ของหนูสบาย ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมา สานิ่งเงียบ สับสนในใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความโกรธหรือความเศร้ากันแน่ ถ้าลุงกำนันรักแม่จริง ทำไมต้องบีบบังคับด้วยล่ะ ทำไมไม่ช่วยโดยที่ไม่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนล่ะคะ ลุงกำนันถอนหายใจเบาๆ ลุงรู้ว่ามันฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ลุงก็แค่อยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆ หลังจากที่ใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอด ลุงแก่แล้วนะ หนูสา ลุงก็แค่อยากมีคนดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าน่ะ สาเม้มปากแน่น หัวใจสั่นไหว น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว หนูไม่อยากให้แม่ต้องแต่งงาน เพราะถูกบังคับ หนูอยากให้แม่ได้รักใครสักคนอย่างเต็มใจ ลุงกำนันมองเด็กสาวด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะยกมือขึ้นลูบศีรษะของเธอเบาๆ ลุงเข้าใจ แต่ลุงอยากให้หนูรู้ไว้ว่า ว่าลุงน่ะ ไม่เคยคิดร้ายกับแม่ของหนูเลย ลุงแค่อยากให้แม่มีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นะ คำพูดนั้นทำให้สารู้สึกใจอ่อนลงเล็กน้อย แม้จะยังรู้สึกสับสนอยู่ก็ตาม เธอไม่เคยเห็นลุงกำนันในมุมที่อ่อนโยนเช่นนี้มาก่อนเลย หลังจากคืนนั้นสารู้สึกสับสนในใจ เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแววตาเศร้าของลุงกำนันในวันนั้นทำให้เธอรู้สึกแปลกๆ แม้จะยังไม่ชอบเขา แต่ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำพูดของเขา วันรุ่งขึ้น ลุงกำนันก็แวะมาที่บ้านอีกครั้ง พร้อมกับผักสดจากสวน วางลงบนแคร่ไม้หน้าบ้าน แม่ของสาก็ออกมาต้อนรับพร้อมกับรอยยิ้ม ขอบคุณนะคะพี่ชาย เอามาอีกแล้ว เกรงใจจังเลย ไม่เป็นไรหรอก อยากให้กินของดีๆ จะได้แข็งแรงน่ะ ลุงกำนันยิ้ม สาแอบมองจากหน้าต่าง เห็นแม่กับลุงกำนันคุยกันอย่างสนิทสนม แม่ดูยิ้มแย้มกว่าทุกครั้ง รอยยิ้มของแม่ทำให้หัวใจของสาอ่อนลงเล็กน้อย ในบ่ายวันนั้น ลุงกำนันเห็นสากำลังหาบน้ำรดต้นไม้ที่หน้าบ้าน เขาจึงเดินเข้ามาช่วยโดยที่ไม่พูดอะไร สาทำท่าจะปฏิเสธ แต่ลุงกำนันก็ยิ้มให้ ปล่อยให้ลุงช่วยเถอะ หนูตัวเล็กแค่เนี้ย เดี๋ยวหลังเคล็ดเอานะ หนูทำเองได้ค่ะ ลุงไม่ต้องยุ่งหรอก สาตอบเสียงแข็ง แต่ลุงกำนันกลับหัวเราะเบาๆ เด็กนี่ดื้อจริงๆ เขาพูดเบาๆ ก่อนจะลงมือช่วยรดน้ำอย่างชำนาญ สาแอบเหลือบมองลุงกำนันที่ยืนอยู่ข้างๆ เห็นเขายิ้มบางๆ ขณะที่รดน้ำ ความรู้สึกแปลกเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ราวกับว่าความโกรธเกลียดในใจ มันเริ่มจางลงทีละน้อย เมื่อรดน้ำเสร็จ ลุงกำนันก็หันมายิ้มให้ เหนื่อยไหมหนูสา ไม่ค่ะ หนูชินแล้ว สาตอบพลางหลบสายตา รู้สึกไม่กล้ามองตรงๆ ลุงกำนันยกมือขึ้นลูบศีรษะของสาอย่างเอ็นดู ตั้งแต่หนูกลับมา บ้านก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ลุงดีใจที่ได้เห็นหนูโตเป็นสาวขนาดนี้แล้ว หัวใจของสาเต้นแรงอย่างห้ามไม่ได้ รู้สึกร้อนวูบวาบไปทางหน้า พูดอะไรของลุงนะคะ หนูก็แค่กลับมาอยู่บ้านเท่านั้นเอง ลุงกำนันยิ้มกว้างขึ้น บางทีนะ ลุงก็อยากให้หนูมาอยู่บ้านลุงแทนนะ คำพูดนั้นทำให้สาเผลอหันกลับไปมอง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความรู้สึกตกใจ แต่ลุงกำนันก็เพียงยิ้มบางๆ ก่อนจะหันไปเก็บอุปกรณ์รดน้ำ ทิ้งให้สายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ คืนนั้นสานอนไม่หลับ ใจยังคงเต้นแรงกับคำพูดของลุงกำนัน ที่บอกว่าอยากให้เธอไปอยู่บ้านของเขาแทน ทำไมถึงพูดแบบนั้นกันนะ หรือเขาแค่พูดล้อเล่น แต่แววตาของเขากลับดูจริงจัง จนเธอเผลอคิดไปไกล วันรุ่งขึ้น ขณะที่สารออยู่ที่หน้าบ้าน ลุงกำนันก็ขับรถกระบะคันใหญ่เข้ามาจอด เขาเดินลงมาพร้อมถุงผลไม้ในมือ หนูสากำลังจะไปตลาดเหรอ ลุงกำนันทักทาย ค่ะ จะไปซื้อของให้แม่ สาตอบเสียงเรียบ แต่ก็หลบสายตาของเขาอย่างลนลาน ไปกับลุงไหมล่ะ ลุงก็จะไปตลาดเหมือนกัน จะได้ช่วยถือของ ลุงกำนันเอ่ย พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น สาลังเลเล็กน้อย เพราะไม่อยากขัดน้ำใจแม่ที่กำลังยืนฟังอยู่ เธอจึงพยักหน้าเบาๆ ก็ได้ค่ะ เมื่อขึ้นรถ ลุงกำนันก็หันมายิ้มให้ นั่งสบายไหมล่ะ ค่ะ สาตอบเบาๆ พยายามไม่มองหน้าเขา หัวใจยังเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ระหว่างทาง ลุงกำนันเปิดเพลงลูกทุ่งคอเบาๆ บรรยากาศในรถเงียบสงบ แต่กลับรู้สึกอบอุ่น หนูสา ลุงถามอะไรหน่อยได้ไหม ลุงกำนันเอ่ยขึ้น ค่ะ หนูไม่ชอบลุงจริงๆเหรอ น้ำเสียงของเขาเจือด้วยความเศร้า สาเม้มปากแน่น พยายามรวบรวมความกล้า หนูเอิม หนูแค่ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมลุงต้องบังคับแม่ด้วย ลุงกำนันถอนหายใจยาวๆ ยังไม่จบอีกเหรอ ลุงก็รู้ว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัว แต่ลุงอยากให้แม่ของหนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ลุงก็แค่อยากดูแล แต่ถ้าหนูสาไม่สบายใจ ลุงก็เอิ่ม ลุงกำนันหยุดพูดกลางคัน เหมือนเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกบางอย่างในใจ สาเหลือบมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของเขา รู้สึกได้ถึงความจริงใจในน้ำเสียงนั้น ลุงกำนัน สาเอ่ยเบาๆ ถ้าลุงรักแม่จริงๆ หนูก็คงห้ามไม่ได้หรอกค่ะ แต่หนูแค่กลัวว่าแม่จะเสียใจน่ะ ลุงกำนันยิ้มบางๆ ลุงสัญญาว่าจะไม่ทำให้แม่ของหนูเสียใจ ลุงจะดูแลแม่ของหนูอย่างดี และดูแลหนูด้วย คำพูดสุดท้ายนั้นทำให้สารู้สึกสะท้านไปทั้งหัวใจ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรู้สึกวูบวาบทุกครั้งที่เขามองมาแบบนั้น แต่ความรู้สึกอ่อนโยนและอบอุ่นกลับแผ่ซ่าน จนเธอเผลอเม้มปากแน่น เมื่อถึงตลาดลุงกำนันก็ช่วยถือของทุกอย่าง ไม่ปล่อยให้สาแบกอะไรเลย แม้แต่แม่ค้าที่รู้จักยังเอ่ยแซว ลุงกำนันพาเมียเด็กมาเดินตลาดนัดเหรอ ลุงกำนันหัวเราะล่า บ้าสิ ลูกสาวของฉันต่างหากล่ะ สาแอบหน้าแดงอย่างห้ามไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แก้ไขอะไร ความรู้สึกบางอย่างมันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ความรู้สึกที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้อีกแล้ว หลังจากเดินตลาดนัดในวันนั้น สาเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไป ความรู้สึกที่แปลกกับลุงกำนันมันยิ่งทวีความชัดเจนขึ้นในทุกๆวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาที่บ้าน สาจะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แม้จะเคยรังเกียจเขา เพราะรู้สึกว่าเขาคือสาเหตุที่ทำให้แม่ต้องตัดสินใจสละโสด แต่ตอนนี้หัวใจของเธอกลับเริ่มมีคำถามบางอย่างที่ไม่อาจตอบตัวเองได้ วันนั้นสากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวพร้อมกับแม่ เมื่อเห็นลุงกำนันเดินเข้ามาพร้อมถุงข้าวสารในมือ เขาหยุดยืนมองสาแวบหนึ่ง ก่อนจะยิ้มให้เธอ แม่หนูบอกว่าให้ลุงมาช่วยยกของเข้าไปข้างในบ้านน่ะ ค่ะ สาตอบเสียงเบาก่อนจะหลบสายตาของเขาทันที ลุงกำนันยกถุงข้าวสารเข้าไปเก็บในครัว แล้วก็หันมาพูดกับสา หนูสา ลุงอยากให้หนูเข้าใจว่าลุงไม่ได้ต้องการทำให้หนูรู้สึกแย่ ลุงก็แค่เอิม เขาหยุดพูดก่อนที่จะหันไปมองแม่ของสา ลุงแค่ต้องการทำให้ทุกอย่างมาดีขึ้น เท่านั้นเองนะ สาฟังแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ ทำไมเขาดูจริงจังขนาดนี้ ความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจของเธอเริ่มพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นสาเดินออกจากห้องครัวไปที่สวนหน้าบ้าน หัวใจของเธอยังคงสับสน เมื่อเห็นลุงกำนันเดินตามออกมา สาจึงหันไปพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ลุงกำนันคะ หนูไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมลุงถึงต้องทำแบบนี้ ลุงกำนันยิ้มให้เธอ แม้จะมีความเศร้าอยู่ในดวงตาคู่นั้น ลุงทำเพื่อตัวเองบ้างนะหนู เพื่อลืมความเหงาที่พยายามปกปิดมานาน เขายักไหล่เบาๆ ทุกคนที่ต้องการใครสักคนให้ดูแลกันบ้าง น้ำเสียงของลุงกำนันทำให้สารู้สึกถึงความอ่อนแอที่เขาไม่เคยแสดงออกมาก่อน ลุงกำนันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามจะรักษาสิ่งที่ตัวเองรักไว้ให้มั่นคง หนูไม่อยากให้แม่เสียใจนะคะ ถ้าลุงทำให้แม่เสียใจแล้วก็ สาพูดแล้วเสียงของเธอก็แผ่วลง ลุงกำนันยิ้มบางๆ หนูสา ถ้าลุงทำให้แม่เสียใจแล้วก็ ลุงคงจะไม่ขอโอกาสจากหนูอีกเลย คำพูดนั้นทำให้สาหัวใจเต้น เต้นแรงขึ้นในทันที เธอยืนนิ่งอยู่สักพักก่อนจะหลุดปากพูดออกไป แล้วถ้าหนูไม่เห็นด้วยล่ะคะ ลุงกำนันมองเธอด้วยความสงบ ถ้าหนูไม่เห็นด้วย ลุงก็จะรอคำตอบจากหนูไปเรื่อยๆ จนกว่าหนูจะพร้อมนะ สาเงียบไปในใจ คำตอบของเขาทำให้เธอรู้สึกโล่งใจ แต่มันกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงใจที่เขามีต่อแม่ของเธอ ความรู้สึกของเธอกับลุงกำนันมันสับสนจนแทบไม่สามารถบอกตัวเองได้ว่าควรทำอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ๆก็คือ ความรู้สึกที่เริ่มมีต่อเขา มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้แล้ว หลังจากวันนั้นสาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหลบหนีจากความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไป ความสับสนในใจค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน เธอพยายามหลบเลี่ยงการพบปะกับลุงกำนัน แต่ทุกครั้งที่เขามาที่บ้าน ความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่สามารถควบคุมได้กลับท่วมท้นหัวใจ วันหนึ่ง ลุงกำนันมาหาสาอีกครั้ง ขณะที่เธอช่วยแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เขานั่งลงที่โต๊ะ และมองมายันเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน หนูสา เขาพูดเบาๆ ลุงรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทุกอย่างจะง่ายเหมือนที่เราคิดนะ แต่ลุงไม่อยากให้หนูเสียใจ หรือคิดว่าลุงมาทำลายความสุขของหนูนะ สาหยุดการทำอาหารและหันไปมองเขา ใจของเธอเริ่มบีบแน่น ลุงกำนัน หนูไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เสียงของสาเริ่มสั่นเครือ หนูไม่อยากเห็นแม่เสียใจ แต่หนูเองก็ยังไม่พร้อมจะรับความรู้สึกนี้จากลุงนะ ลุงกำนันยิ้มให้อย่างเข้าใจ เขาเดินไปยืนข้างๆสา แล้วเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน ไม่ต้องรีบหรอกหนูสา ลุงแค่อยากให้หนูรู้ว่า ลุงจะอยู่ตรงนี้เสมอ ถึงแม้ว่าคำตอบของหนูจะยังไม่ชัดเจน ลุงก็จะรอจนกว่าเวลาจะทำให้หนูตัดสินใจได้นะ สาเงยหน้ามองเขา รู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของลุงกำนัน เธอไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกในใจได้อีกแล้ว ความอบอุ่นที่เขามอบให้ เริ่มทำให้เธอเปิดใจมากขึ้น ในคืนนั้นหลังจากที่ลุงกำนันกลับไป สานั่งอยู่ในห้องของตัวเอง มองไปที่หน้าต่างที่เปิดออก แล้วก็มองไปเห็นแสงจันทร์ส่องผ่านเข้ามา เธอรู้สึกว่าความรักที่เธอมีต่อแม่ และลุงกำนันนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เธอเองก็ต้องเลือกทางเดินของตัวเอง วันถัดมา แม่กลับมาจากการไปทำงานนอกบ้าน สาก็เรียกแม่มาคุย แม่คะ หนูคิดว่าหนูพอจะเข้าใจแล้วค่ะ สาพูดเบาๆ ใจของเธอแน่วแน่ขึ้น แม่มองหน้าลูกสาวด้วยความรู้สึกกังวล แล้วหนูคิดยังไงล่ะคะ ยังไงก็ควรคิดให้ดีนะ สาหายใจลึกๆ หนูอยากให้แม่มีความสุขนะคะ ถ้าแม่ตัดสินใจไปกับลุงกำนัน หนูก็พร้อมที่จะรับฟังและสนับสนุนแม่นะคะ คำพูดนั้นทำให้แม่ของสารู้สึกได้ถึงความโตขึ้น และความเข้าใจในตัวของลูกสาว เธอพยักหน้าอย่างเชื่อมั่น แม่รู้ว่าหนูทำได้ดีแล้ว เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ และในที่สุดการตัดสินใจครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น แม่ของสาตัดสินใจใช้ชีวิตกับลุงกำนันชัย แม้ว่าจะมีความรู้สึกกังวลในใจบ้าง แต่ก็ได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรักที่แท้จริง วันหนึ่ง ในฤดูฝน ขณะที่สายฝนโปรยปราย ลุงกำนันมาหาสาอีกครั้ง และยิ้มให้เธอ หนูสา ขอบคุณที่ให้โอกาสแม่ และขอบคุณที่เปิดใจให้ลุง สานิ่งไปก่อนที่จะยิ้มกลับให้เขา หนูยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหนูก็อยากลองให้โอกาสตัวเองกับลุงบ้าง ลุงกำนันยิ้มอย่างเต็มใจก่อนจะยื่นมือออกมาให้สา ถ้าหนูพร้อม เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะ สาเอื้อมมือไปจับมือของลุงกำนันด้วยความมั่นใจ รู้ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในวันข้างหน้า แม้จะมีความไม่แน่ใจบ้าง แต่เธอก็พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองกับความรักของแม่ที่แท้จริง